วันนี้เราจะมาพูดถึง อายตนะ ภายในกับอายตนะภายนอก อายตนะเนี่ยถ้าเราผ่านตรงนี้ได้อะ เราจะ ไม่มีโลภะโทสะโมหะราคะ ที่เราติดอยู่ตรงนี้ทุกคนทุกวันนี้ติดกันเรื่องอายตนะนี่ก็คือ ตาจมูกลิ้นหูกายใจอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องสำรวมระวัง อายตนะ ตาเนี่ยเป็นอายตนะภายใน สัมผัสอายตนะภายนอกก็คือสิ่งต่างๆที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยเป็นสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาสิ่งทั้งหลาย ที่เรามองเห็นด้วยตาของเราเนี่ย เรียกว่าอายตนะภายนอกพอมากระทบบางทีเราเห็น สิ่งที่เราชอบใจเราก็ดีใจเห็นไหม สิ่งที่เราไม่ชอบใจ อารมณ์ไม่ดีละ มันก็จะมีอยู่3อารมณ์อารมณ์ไม่ ชอบใจไม่ชอบใจเห็นไหมแล้วเฉยๆแต่ส่วนมากอะ เฉยๆไม่ค่อยมีหรอก มีแต่ชอบใจไม่ชอบใจเห็นไหมตาเห็นปุ๊บ กำลังเห็นอยู่โอ้คนนี้สวยจังมองดูสวยอ้าวเสียงเข้ามาแล้วเสียงนินทาว่าละ โอ้กระปุ๊บได้ยินเสียงนินทาไม่คิดอะไรละไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบใจละเห็นไหมกำลังดีๆอยู่เห็นตาเห็น ของสวยๆงามๆได้ยินเสียง คนว่าคนนินทาจิตไปจับเลย พุ่งจากตาก็ไปที่หูละอันมาตอนนี้ก็ไปฟังละมันจะนินทาว่าร้ายอะไรเราบ้างเห็นไหม ไม่ถูกใจก็ อารมณ์เสียละเห็นไหมไม่ชอบใจเห็นไหมเป็นอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ อารมณ์ที่ชอบใจไม่มีละเฉยๆไม่มีละเห็นไหม ของขึ้นละทีนี้เห็นไหมโลภะเห็นไหมโทสะเกิดขึ้นละเห็นไหมมันก็จะเห็นอย่างนี้ตลอดนะ โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นตลอด เกิดจากอายตนะนั่นเองเห็นไหม บางคนระงับไม่ได้อ๋อทะเลาะกันอีกมาทำไมเธอมาว่าฉัน ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะก็จากอายตนะ ภายในกระทบอายตนะภายนอกก็คือหูเป็นอายตนะภายใน เสียงก็คืออายตนะภายนอกเห็นไหม ทีนี้บางที อยู่ดีๆกำลังอารมณ์ดีๆอ้าวกลิ่นเหม็นมาแล้วโอ้โหกลิ่นเหม็นนี่ไม่ชอบใจละ เหม็นมากอ๋อไม่ชอบใจละ อารมณ์เสียละ มีตลอดเวลา เดี๋ยวก็ โมโหเห็นไหมเสีย ทำไมมีกลิ่นอะไรวะทำไมใครทำกลิ่นเหม็นขนาดนี้อ๋อ ตาก็สอดสายไปหาละเห็นไหมมันก็จะมาพร้อมๆกัน แต่มันมาทีละเรื่องเห็นไหม ได้กินแล้วอ๋อทีนี้ก็สอดสายสายตามันมาจากไหน เห็นไหม ก็มาครบหมดละคราวนี้ ทีนี้อากาศเย็นสบายรู้สึกตอนเนี้ยเห็นไหม กายเนี่ยกระทบอากาศข้างนอกมาเย็นสบายก็รู้สึกมีความสุข อากาศร้อนก็โอ้ร้อนขึ้นมาเห็นไหมก็เกิดอารมณ์ที่เป็นทุกข์อีกเห็นไหม เฉยๆไม่ค่อยมีเห็นไหมก็อยู่ตรงเนี้ยก็อารมณ์เสีย โอ้ทำไมมันร้อนจังเลยเห็นไหมเราก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดเห็นไหม ทีนี้ ใจอีกเห็นไหมบางทีคิดอะไรอยู่เห็นเคยมาตั้งนานละเห็นไหม มาคิดมาตอนหลังเนี่ยพอมันผ่านเรื่องมันผ่านมาแล้วเห็นไหมใจมันคิดละเห็นไหมใจมันก็ไปกระทบทุกอย่าง ที่เห็นเก็บไว้เก็บไว้ ตอนนั้นไม่ได้คิดหรอก เห็นไปก็เห็นไปแล้วเห็นไปก่อน ก็มาว่างๆก็เอามาคิดเห็นไหมทั้งๆที่เรื่องมันผ่านไปแล้วเรียบนานไปแล้วมันก็ต้องเอากลับ มาคิดอีกว่าอ๋อคิดแล้วก็แค้นใจโมโหเห็นไหมก็มีแต่ความทุกข์ ให้เรา คิดทีละเรื่องอย่างเงี้ยสมมติว่า ตาเราไปกระทบอะไรก็แล้วแต่เห็นไหม สิ่งที่สวยงามไม่สวยหรือไม่งามเนี่ยก็ต้อง ทำใจให้เป็นกลาง มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเห็นไหมเห็นก็เห็นเห็นสักแต่ว่าเห็นไม่ต้องเอามาปรุงแต่งต่อเห็นไหม ตาเนี่ยมันก็เป็นแค่มีหน้าที่เห็นอย่างเดียว มันไม่ได้คิดอะไร แต่คนที่คิดก็คือใจของเราเนี่ยเอาไปยึด ไหมเราถ้าใจเรา พอเห็นอะไรก็แล้วแต่ชอบใจหรือไม่ชอบใจเราคิดพิจารณาก่อนนะที่เราไม่ชอบมันเพราะอะไร ที่เราชอบมันเพราะอะไรเห็นไหมถ้าเรามาดูลมหายใจบางทีสิ่งที่เรามากระทบเนี่ย บางทีเราเห็นเนี่ย คนนี้จึกมาในใจอะไรเห็นไหมทีนี้เราไม่ต้องไปคิดต่อไม่ต้องไปจึกมัน ทุกคนมันมีกรรมของตัวเองหรือแม้เราจะเห็นคนทะเลาะกันเสียงดัง เราเป็นผู้ดูอย่างเดียวมาดูก็จะคิดพิจารณานิดนึงเห็นไหมคนเราถ้ามันเกิดโทสะมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม สิ่งนี้มันไม่ดีนะเราก็จะไปทำเห็นไหมเราก็เป็นแค่ผู้ดูอย่างเดียวไม่ต้องไปอินกับเขาเขาทะเลาะกันไอ้คนนั้นมันใครเป็น ลงมือก่อนวะมันเรื่องอะไรเห็นไหมใจมันก็ปรุงแต่งไปตามต่างๆนานา บางทีกลางคืนเอาไปคิดต่ออีกเห็นไหมทั้งๆที่เขาทะเลาะกันจบไปแล้ว แต่ใจเรายังเอาไปคิดต่ออีกเห็นไหมแล้วใครทุกข์ก็เรานี่แหละทุกข์ ให้เรามองดูว่าใครทะเลาะกันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา อย่างเงี้ยเราก็จะไม่มายึด เห็นไหมผ่านไปก็ผ่านไปละเราไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อเห็นไหม หูก็เหมือนกันนะใครจะนินทาใครจะอะไรนินทาก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเห็นไหมบางทีการนินทาเนี่ยบางทีเราของขึ้นแล้ว เราพิจารณาก่อนเขานินทาเราเนี่ยได้ยินฟังก่อน ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็ขอบคุณมันนะที่ มันบอก ขุมทรัพย์ให้เรารู้ว่าโอ้สิ่งนี้เราทำผิด ที่ผ่านมาไอ้คนนี้มันเป็นคนดีนะเนี่ย มันเอา ขุมทรัพย์มาบอกเราเห็นไหมเราจะได้รู้ตัวว่าอ๋อไอ้นี่เราทำไม่ดีแล้ว ปรับปรุงใหม่ หรือไม่เราเรื่องนั้นเราไม่ได้ผิดเลยเราไม่อะไรมันก็เป็นเราไปนินทาแล้ว ไอ้คนนี้มันไม่รู้จักเราเห็นไหม ไอ้คนอย่างเงี้ยเราก็คบน้อยๆหน่อย เจอกันก็ทักทายกันธรรมดาเห็นไหมคนเราอย่าไปคบคนพาลเห็นไหมตัวเนี้ยเราก็เอาจิตมาพิจารณาเราก็ไม่ต้องไปโกรธแค้นเขาเห็นไหมใจเราก็เป็นสุขเห็นไหม เนี่ย หูเราก็เนี่ย เราได้ฟังนะ เพราะเราไปยึดจริงหูมันก็มีหน้าที่ได้ยินเฉยๆมันไม่คิดอะไรหรอกหูเนี่ย แต่ใจเราเอามาคิดเห็นไหมใจเราเนี่ยไอ้ตัวสำคัญเนี่ย อาหารอร่อยไหมกินอะไรอร่อยโอ้ยชอบใจ ต้องสรรหาไปกินโอ้ร้านนี้อร่อยไกลแค่ไหนไปกินโอ้คิดถึงรสชาติเห็นไหม ความอร่อยของมันเห็นไหมบางทีไปกินโอ้ร้านนี้ไม่อร่อยเลยคิดมาเลยก็แค้นใจโอ้เสียเงินเสียทองกินแล้วไม่อร่อยเห็นไหมก็แค้นใจมันอีกเห็นไหม บางที ว่างๆก็เอามาคิดบางทีมาถึงนอนคิดแล้วแค้นคับแค้นใจ แม่เงินเสียทองไม่อร่อยเลย ร้านไหนอร่อยก็มาคิดปรุงแต่งอีกโอ้เคยไปกินร้านนู้นนะโอ้ทวินหามัน อยากจะกลับไปกินอีกเห็นไหมแล้วก็ อร่อยไม่อร่อยก็เราก็คิดพิจารณาไป ลิ้นมันก็ไม่รู้หรอกแต่ใจเราเนี่ยเข้าไป ประกบกับมันกับรู้ว่ารสไหนอร่อยไม่อร่อย เนี่ยเราก็คิดพิจารณาว่า อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย กินเข้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่ายออกมาหมดแล้วเห็นไหม ของแพงแค่ไหนของอร่อยแค่ไหนเห็นไหมกินไปก็แค่นั้นให้เราคิดพิจารณาว่าอ๋อ ไม่ว่าอาหารการกินทุกอย่างเนี่ยกินไปเพื่อบำรุงร่างกายนี้เห็นไหม ไม่ได้กินเพื่อเอาความอร่อยหรือไม่อร่อยมัน ถ้าเราคิดพิจารณาอย่างนี้อะไรเราก็กินได้หมด บางทีของแพงของถูกนะ อันไหนที่มีประโยชน์เราก็กินอันไหนไม่มีประโยชน์เราก็อย่าไปกิน เราก็กินเพื่อจะให้ กิน กินเพื่อจะได้อยู่ไม่ได้อยู่เพื่อจะกินเห็นไหมเราก็จะผ่านตรงนี้ได้เห็นไหมเราไปกินตรงไหนก็แล้วแต่กินไม่รู้กินเพื่อบำรุงร่างกายเห็นไหมไม่ต้องไปกินแล้วไปปรุงแต่งเดี๋ยวไม่อร่อยเลยเห็นไหม กินก็กินไปแค่นั้นเองเราก็จะไม่ยึดติดตรงนี้ บางคนก็โอ้โหอยากจะไปกินอีกอันนี้อร่อยนะกลับมาคิดอีก ดันด้นไปหาโอ้มีเวลาต้องกลับไปกินเห็นไหมเราก็จะไปยึดติดกับอายตนะ ลิ้นของเราเนี่ยเห็นไหม บางทีเราไปตรงไหนก็แล้วแต่บางทีโอ้จะไปเที่ยวเห็นไหมต่างประเทศ โอ้อากาศดีเหลือเกินเห็นไหมไปยึดที่มัน อยากจะไปอีกโอ้บรรยากาศดีอะไรดีเห็นไหม เราก็คิดว่าไปที่ไหนก็เหมือนกันเห็นไหมเพราะพวกนี้พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้เราอยากจะไปอีกเห็นไหม กิเลสมันเกิดขึ้นละ พอมันมีตรงไหนโอ้มีโอกาสได้วันหยุดวันอะไรก็ต้องไปเห็นไหม ติดในบรรยากาศติดในสิ่งสัมผัสสิ่งเร้าที่เรามองเห็นเห็นไหมมันมีทั้ง ทีนี้ที่เราจะไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้ง กิเลสเกิดขึ้นทั้งจากตา จากผิวกาย มันมากันเลย โอ้ ผิวตาก็มองเห็นสวยโอ้บรรยากาศดีอากาศดีเห็นไหมยิ่งยืดติดไปกลับมาแล้วก็ยังอยากจะไปเที่ยว อยากจะไปตรงนี้อีกเห็นไหมกิเลสมันเกิดขึ้นได้ตลอด แต่ถ้าเราไปเห็นสักแต่ว่าเห็นนะมันก็ธรรมดา มันเป็นอนิจจังเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับไปเราก็ลืมละมองก็เห็นอย่างเงี้ยสวยๆงามๆ เห็นไหมถ้าเราไม่ สัญญาอนิจจาเห็นไหมเราไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่เห็นไหมถ้าเราไม่ถ่ายรูปเรานึกไม่ออกหรอกเห็นไหมว่าเราเคยไปตรงนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดมันนี่ทาง ตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเห็นไหม ใจเนี่ยมันไปยึดจริงๆอ่ะตามันก็มีหน้าที่เห็นเห็นไหมจมูกมันก็มีหน้าที่ได้กลิ่นหูมันก็มีหน้าที่ได้ยินเสียง กายเนี่ยมันก็ได้ยินสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปดูหรอกแต่จิตของเราเนี่ยมันไปเกาะตามมาที่ทำให้เราเกิดกิเลส ตัณหาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวอายตนะตรงเนี้ย มันจะทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดนะเราจะ ชอบใจไม่ชอบใจมันอารมณ์เนี่ยมันจะเกิดได้ตลอดเวลาเลยเห็นไหม เฉยๆเนี่ยมันยากเห็นไหมบางทีเห็นตาเห็นไม่ชอบใจละเห็นไหมจิตมันก็มาปรุงแต่งต่อ เพราะฉะนั้นนะวิธีแก้อายตนะอย่างที่พระพุทธเจ้าบอก พาหิยะทารุจิริยะเห็นไหมเห็นสักแต่ว่าเห็น ทราบแต่สักแต่ว่าทราบเห็นไหม ได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นเห็นไหมลิ้มรสแต่สักแต่ว่าลิ้มรสเห็นไหม รู้ เห็นแต่ว่าเห็นอย่างนี้ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อเห็นไหม กิเลสมันก็จบอยู่แค่นั้นเห็นไหมถ้าเราเห็นอะไรก็แล้วแต่ชอบใจไม่ชอบใจเราก็ มองเห็นทุกอย่างมันเป็นอนิจจังเห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไปเพราะฉะนั้นอย่าไปปรุงต่อ เห็นแต่สักแต่ว่าเห็นเห็นไหม ได้กลิ่นแต่สักแต่ว่าได้กลิ่นเห็นไหมลิ้มรสสักแต่ว่าลิ้มรส ได้ฟังสักแต่ได้ฟังเห็นไหมก็ไม่ต้องไปคิดต่อ ให้เราจะทำอย่างนี้ไม่คิดต่อเราต้องทำยังไงเห็นไหมเราต้องมีสมาธิเห็นไหมเพราะฉะนั้นกลับมาที่สมาธิอีก ถ้าเรามีสมาธิปุ๊บไม่ว่าเห็นอะไรก็แล้วแต่กำหนดจิตเห็นไหม ดูลมหายใจก่อนแหละของนะถ้าสมมติว่าเราได้ยินเสียงที่มันนินทาว่าร้ายเอา ดูลมหายใจก่อนแหละเอาอาวุธลับขึ้นมาใช้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วพิจารณาอย่าไปเอาอารมณ์ส่วนมากคนน่ะไม่จะใช้อารมณ์กันบางทีเจอกันนิดหนึ่งจะทะเลาะเบาะแว้งกัน ทนไม่ได้ไอ้นี่มันปาดหน้าต้องตามมันไปเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยตาแล้วเนี่ยอายตนะตาแล้วเห็นไหมชอบใจไม่ชอบใจจิตมันก็ปรุงแต่งต่อที่จะไปแก้แค้นมันนะ และใครที่จะต้องเจอก็เรานี่แหละจิตของเรานี่แหละกายมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกจิตเราเนี่ยสั่งกายไปเอาเรื่องคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง คิดพิจารณาก่อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มองเห็นปุ๊บตัดไปสมมติว่าคนมันจะมาปาดหน้าเราอย่างเงี้ย มันรีบให้มันไปก่อน เราก็จะเย็นลงมันก็จะไม่มีเรื่องมีราวกับใคร เพราะฉะนั้นนะ ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆดูซิว่ามันเกี่ยวกับเราไหมบางอย่างมันไม่เกี่ยวกับเราเลย แต่จิตเราก็ไปคิดปรุงแต่งไปกับคนอื่นเขาเห็นไหม ตอนต่อไปเนี้ยให้เรารู้เรามีปัญญาแล้วก่อนหน้านั้นเห็นอะไรก็แล้วแต่เห็นก็มองผ่านไป ยังไม่ต้องเอามาคิดต่อ กิเลสตัวนี้เราก็จะ ทำให้เราไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวกับใคร ไม่ต้องไปก่อเวรก่อกรรมกับใคร ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ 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 เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสองเลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา